ชมวิวป่าเก็บเห็ดเด้อจ้า ติดชายทะเลจ้านี่จ้า ขึ้นมาสูงๆ เห็นทะเลอยู่ข้างล่าง วิวงามๆ วันนี้อากาศดี เขาป่าเขาดงคือเก่าเลยจ้า อยู่ป่าอยู่เขาคือเก่าเลยจ้า มาเก็บเห็ดจ้า วิวเก็บเห็ดจ้า อยู่สูงคัก เห็นทะเลเลยจ้า มองเก็บเห็ด ทางชันมากจ้า เก็บเห็ดนำกันเด้อ เจอเห็ดขาลายเลยจ้า นี่จ้า โอ้ยเห็ดขาลาย นี่ กันสามดอก ดอกบานอย่างนี้ไม่เอาจ้า ไม่เอา เอาดอกเล็กๆ ขาใหญ่ๆ อันนี้ขามันเล็กไป ไม่เอาจ้า อย่างเงี้ย เห็ดขาลายมันก็จะกรุบๆ เหมือน กึ๋นไก่ ถ้าใครที่ชอบกินกึ๋นไก่ เห็ดขาลายนี่เลย กรอบอร่อย ถ้าใครชอบกินนะ ถ้ากินมากๆไปกินเยอะๆไปเราก็เบื่อเนาะ เราก็อยากจะกินเห็ดอย่างอื่นบ้าง แต่มันก็อร่อยนะ แกงเปิดแกงอะไรเห็ดขาลายนี่ ดอกตุมๆนี่บอกเลยว่าอร่อย ดอกตุมๆก็จะเป็น ดอกตุมๆแบบนี้นี่ ตุมๆแบบนี้ดอกเห็ดกินอร่อย ขาลายกินอร่อย ต้องเอาตุมๆแบบนี้ ขาใหญ่ๆอวบๆถ้าขาเล็กๆไม่เอาจ้า เข้าป่าเก็บเห็ดอีกเลยจ้าพี่น้องจ้า เห็ดเนี่ยดอกบานๆงามๆนี่จ้า เบิ่งเนี่ยพี่น้องเห็ดแม่ ดอกงามคักงามแน่ ถืกฝนเนาะจ้าถืกฝน เบิ่งเห็ดงามๆ เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า เห็ดมันปูหลายคัก เอาไปเฮ็ดน้ำพริกไว้กิน ใส่ช่องฟิตไว้กินเด้อแซ่บๆ งามๆเอาวางไว้นี่ก่อนค่อยตัดขา มึงเห็ดดอกงามๆเนาะจ้ะเนาะ ดอกงามจน พุ่นนะ โอ้ยดอกงามพุ่นนะ เห็ดไหมดอกงามๆเดี๋ยวค่อยตัดขาเก็บอีกก่อน เก็บอีกก่อน แต่หญ้าดอกน้อยบ่เอาดอก ดอกมันน้อยโพด ใช่ละนี่จ้ะ เห็นอีกแล้ว เก็บเห็ดกันเด้อจ้ะ เห็ดกำลังดอกงามๆกำลังกินแซ่บนี่มั้ง งามเห็ด เอ้ยเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ โอ้ หอยแล้ว เห็ด ดอกบานๆอยู่ใต้หญ้า นี่จ้า เก็บเห็ดนำกันเด้อซอยเก็บเห็ดในเด้อจ้า ตัดขาเห็ดก่อนเด้อ ตัดขาเห็ดก่อนมาเจอเห็ดมันปูอีกแล้วจ้า บ่ได้มาเก็บโดนละ เมืองพี่น้องดอกบานเบิด ดอกไงดอกบานเอ้า เอาไปเห็ดน้ำพริกนรกได้อยู่ดอก บานก็ได้ โอ้ยดอกงามโอ้ยบักลิ้นหมา เขาเอิ้นบักลิ้นหยังลิ้นหมาเนาะ มึง โอ้ยพุ่นน่ะ ดอกบานดอกไงครับ พุ่นน่ะ ดอกงามๆบ่เอาบ่ได้เนาะ มันเปียกฝน ฝนสองมือแห้งหลายเปียกเห็ดคอยเบิดเลย เดี๋ยวขอตัดขาก่อนด้วยจ้าไปหาต่อก่อน อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรจ้าเจอเห็ดอีกแล้วจ้า ดอกงามๆ เป็นตะแกรงแสบแท้นี่ มีอยู่สามดอก สามดอก เห็ดข่าเห็ดตะไคร้บ่กล้ากินดอกจ้าอยู่นี่ เห็ดเบื่อมันคือกันหลายโพดเห็ดเบื่อก็มีเยอะ อันนี้ก็แม่นอันนี้เห็ดมึง ลิ้นหมา อยู่นี่ก็มีบักลิ้นหมาเด้อพี่น้อง กินเห็ดกะระวังคือกัน หน้าฝน บักลิ้นหมาแห้งหลาย ไปหาต่อกันเด้อจ้ะเจอแต่เห็ดไม่กินวันนี้เห็ดกินก็ไม่เจอ โอ้ยเนาะ พูดนะบรรยากาศ หมองเก็บเห็ด ชันมอจะว่าที่เก็บเห็ดชันมาก ไปนู่น วิวสวย ไปหาเห็ดต่อกันเด้อจ้ะ วันนี้เจอแต่เห็ดขาลายจ้าเจอเห็ดขาลายอีกแล้วจ้า พุ่นน่ะเห็ดขาลาย นี่จ้า ดอกแงงสิบ่เอาดอกจ้า ถ้าแม่นดอกจุ่มๆจังสิเอา นี่ดอกจุ่มๆแบบนี้เอาอยู่ นี่ ดอกจุ่มๆแบบนี้ขาใหญ่ๆนี่ แบบนี้จังกินแซ่บ เอาแบบนี้แหละ ดอกบานๆบ่เอาดอกจ้า นี่แหละเอาเห็ดดอกแบบนี้แหละมันจังแซ่บ เจอเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆพุ่นน่ะโอ้ยมีแต่ขี้ฝุ่นปัดฝุ่นออกก่อน เปียกฝนหมดยอดกำลังแห้ง มัน ดันหญ้าขึ้นหมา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 นจ้า พุ่นน่ะดอกเงาๆดอกงามๆหมาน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 พูดนะโอ้ยดอกไง ดอกงามคักหมานแล้วหมานแล้วมันนี่หมาน เก็บก่อนด้วยจ้าขอเก็บก่อนด้วยจ้า ขอเก็บต่อก่อนด้วยจ้าตัดขาเห็ดก่อนจ้า เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้า นี่จ้า ดอกใหญ่ๆบานๆ โอ้ย มาบ่ทันบานขึ้นก่อน ดอกบานก่อนเมืองแน่เน่าแล้วพี่น้อง เมือง ผู้เฒ่าหาเก็บเห็ดพ่อกับพ่อแต่เห็ดเฒ่าๆ โอ้ยเนาะ เสียดาย มาบ่ทันเน่าถิ่มเบิด หาต่อกันเด้อหาต่อกันเด้อจ้า เข้าป่าเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็มาตกปลากันจ้า วิวตกปลา กำลังจะหนาวจ้ะ ฝนกำลังจะตกกำลังจะเริ่มหนาวแล้ว จะกลับบ้านแล้วจ้า ตกให้ได้เยอะๆนะ ไม่ได้10 ตัวไม่ต้องกลับบ้านนะ ที่ตกปลา น้ำทะเลสวยๆ น้ำทะเลวันนี้นิ่งมาก นิ่งไม่มีลม แต่ครึ้มฝนกำลังจะตก ฝนเริ่มจะมาแล้ว ฝนเริ่มจะมาแล้ว อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไปเก็บเห็ดเพิ่งลงมาเมื่อกี้ก็มาตกปลาต่อ บรรยากาศที่ตกปลา ชีวิต คนเรา เกิดมา เข้าป่าเก็บเห็ดกับตกปลาแค่นั้น <laughs> เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมคนตกปลาสวยๆ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า